ยูน่า กินอะไรลูก อุ้ย ต้อง open ก่อนสิ อันไหนนมหนูไหนนม แล้วอันนี้อะไรขวดเล็กอะ น้ำภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ฮะ รู้ไหม ดังๆนะ
Water.
อู้ water <laughs> แล้วนมล่ะ นมล่ะ
Mama no.
อ่ะ open นม อ่ะ
Open. Mama open น้ำ
น้ำภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ
ด้วย
ภาษาอังกฤษ
ด้วย
จุ้ยมันภาษาจีน นอนลงไปสิคะ ใครเขานอน ใครเขายืนกินนมกัน